และหนุ่มหล่ออีกท่านหนึ่งค่ะ ท่านพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นค่ะ ท่านชาญยุทธวันดีค่ะ มาพร้อมกับคุณรักเก้าศรีรัตนพันธ์ ประธานบิด บิดครับขอนแก่นนะคะ ประธานเครือข่ายธุรกิจบิดครับจังหวัดขอนแก่นค่ะ ท่านพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นค่ะ มาในชุดสีเขียวสดใสนะคะ
ยินดีต้อนรับท่านด้วยครับกับคุณตันติกรศรีมนตรีครับนักส่งเสริมการพัฒนาชุมชนพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นครับซึ่งมาคู่กันกับคุณบุษบงกองราชาครับนายกสมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมครับ วันนี้ทั้งคู่มาในธีมสีฟ้าชุดผ้าไทยสวยงามมากๆครับ
ดอกไม้ข้างหน้าถ้าไม่พอแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะเดี๋ยวเราให้เจ้าหน้าที่ไปเพิ่มให้นะคะ สำหรับท่านที่รับดอกไม้ไปแล้วนะคะถึงหลังเวทีนะคะคืนดอกไม้นะคะเพื่อที่เราจะได้นำมามอบต่อนะคะให้กับอีกหลายๆท่านนะคะที่ยังเดินแฟชั่นโชว์อยู่นะคะอย่างที่บอกค่ะว่าการมอบดอกไม้นะคะราคาหนึ่งร้อยบาทในครั้งนี้ค่ะหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะเราจะมอบให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดขอนแก่นและสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงจังหวัดขอนแก่นเพื่อใช้จ่ายกิจกรรมสาธารณประโยชน์ค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านด้วยครับกับประธานกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดขอนแก่นครับท่านพิธิดาทวิสุวรรณครับซึ่งมาคู่กันกับประธานกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับท่านศรีนวลหินนางครับสวยงามทั้งคู่กันเลยทีเดียวครับ ซึ่งวันนี้ท่านทั้งคู่มาในชุดราตรีครับ
และขอต้อนรับค่ะคุณนิตินันท์รักแพทย์ภริยาในอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะที่ควงคู่มากับคุณทัศนีศรีโสภาประธานสตรีอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นหัวหน้าคณะขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดขอนแก่นค่ะซึ่งทั้งสองท่านนะคะมาด้วยชุดเดรสค่ะและชุดไทย หน้านางดั้งเดิมค่ะ
ต่อไปครับเป็นคิวของอำเภอพระยืนบ้างครับ ยินดีต้อนรับผู้จัดการร้านพระยืนปักจักรคอมพิวเตอร์อำเภอพระยืนครับท่านแสงเดือนศักดิ์สิริรัตน์ครับซึ่งมาคู่กันกับผู้จัดการร้านพระยืนสปอร์ตอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับคุณวนิดาศักดิ์สิริรัตน์ครับ
และสองสาวสวยที่กำลังเดินออกมานะคะได้แก่คุณนิพาพรธีรกนกค่ะจากสมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่นและเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท ภูโมเดลฟอร์มขอนแก่นนะคะที่มาพร้อมกับคุณ ดามพวันลาจ้อยค่ะสมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่นและกรรมการผู้จัดการบริษัทนิสสัน เค เค ที ขอนแก่นค่ะ
และนี่คือรุ่นพี่ เอ็ม บี เอ ครับ วิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยครับ และในโอกาสต่อจากนี้นะครับเราจะได้พบกับการเดิน finale นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับในทุกๆรูปแบบและทุกๆรอบนะครับของการเดินแฟชั่นโชว์ทั้งแบบคู่แบบเดี่ยวรอบ
ค่ะ
วี ไอ พี รวมไปถึงรอบกิตติมศักดิ์วันนี้ทุกท่านจะได้เห็นบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณ เนรันนัทราชศรีธาครับนักแสดงช่องวันเรื่องรักสิบล้อรอสิบโมงครับซึ่งมาพร้อมกับน้องสิริครับ ชินนัชชาประยูรสิริครับ Miss Best Model Thailand สองพันสิบเก้า ครับ Second Runner Up Best Model of the World สองพันสิบเก้า นางนพมาศมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ เทพธิดาสลุงหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้นั่นเองครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนางแบบนายแบบทุกทุกท่านครับ วันนี้นะครับหนักใจแทนคณะกรรมการด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นในเรื่องของรางวัล รอบขวัญใจประชาชนนะครับ แต่วันนี้ทุกท่านนะครับสวยงามทุกท่านเลยจริงๆนะฮะ ดีใจและชื่นใจแทนภาคอีสานโดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่มีผู้คนหน้าตาดีขนาดนี้สวยงามขนาดนี้ สวยตั้งแต่หัวจรดเท้าขนาดนี้ครับ
และรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะคะที่จะมอบดอกไม้ให้กับ ผู้ที่เดินแบบในวันนี้นะคะ ราคาดอกไม้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะคะสามารถซื้อได้ที่ด้านหน้าเวทีนะคะซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนนี้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเราจะมอบให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดขอนแก่นและสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงจังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะและผู้ที่ร่วมเดินแฟชั่นโชว์ในวันนี้นะคะแจ้งไว้ก่อนนะคะว่าเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับนะคะเรามีการประกาศรางวัลผู้เดินแบบขวัญใจประชาชนด้วยอยากให้ทุกๆท่านนะคะอยู่ลุ้นกับเราในวันนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเรามีรางวัลให้แต่รางวัลจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์บนเวทีค่ะ
และนอกจากนั้นนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนะครับท่านประจวบสิริพักษ์พร้อมภริยาท่านนะครับคุณวัฒนาสิริพักษ์นะครับ ซึ่งวันนี้ท่านมาในชุดรูปแบบของผ้าพื้นเมืองหรือผ้าไหมอำเภอชนบทนะครับผ้าไหมมัดหมี่ด้วยนะครับ ซึ่งมีการออกแบบการให้สีการทอผ้าอย่างละเอียดนะครับตามแบบสไตล์ของอำเภอชนบท และแน่นอนนะครับลายหมี่กงลายขันหมากเบงลายเชิงเทียนนะครับในลวดลายนี้นะครับผสมผสานกันได้อย่างลงตัวด้วยนะครับ ซึ่งมาในชุดสุ สุวรรณพัตราภรณ์มหานครขอนแก่นนะครับ
ขอให้แต่ละท่านนะคะเดินเรื่อยๆเลยนะคะไม่ต้องหยุดนะคะเพราะว่าเราเดินเป็น finale นะคะเราจะไม่มีการหยุดนะคะ
ยินดีต้อนรับท่านอีกครั้งนะครับสำหรับท่านประจวบสิริพักษ์และท่านวันธนาสิริพักษ์ครับ
เดินออกมาได้เลยนะคะเราจะไม่มีการหยุดนะคะเดินผ่านน้องสิริได้เลยค่ะน้องสิรินะคะจะเป็นเหมือนประตูให้ทุกท่านได้เดินผ่านเพื่อที่จะโชว์ finale รอบสุดท้ายค่ะ
ประตูคือสองสาวชุดสีน้ำเงินนะครับทุกท่านเดินผ่านได้เลยนะครับ อวดโฉมอันงดงามอวดชุดอันวิจิตรอวดความสวยงามเป็นหน้าเป็นตาอำเภอ ทุกๆอำเภอทั้งยี่สิบหกอำเภอของจังหวัดขอนแก่นครับ
เดินออกมาได้เลยนะคะท่าน นายกจากท่าพระนะคะ หนุ่มหล่อของอำเภอขอนแก่นของจังห งหวัดขอนแก่นอีกท่านหนึ่งนะคะ
รู้สึกพิธีกรหญิงผมจะเชียร์ท่านเป็นพิเศษนะครับ
ติดตามท่านมานานค่ะ เป็นแฟนคลับท่านอีกท่านหนึ่งนะคะ
วันนี้ทุกท่านสวยจริงๆนะฮะ โดยเฉพาะ เอ็น ไอ จี Premium Car นะครับ คุณแม่ละเอียดของผมนะ
ดอกไม้ช่อใหญ่ด้วยนะคะ
ดอกไม้ช่อเบลเลอร์ไม่ต่ำกว่าราคา หนึ่งแสน บาทแน่นอนนะ มาพร้อมนักบินลูกสาวคนสวยครับ รุ่นพี่วิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะครับ วันนี้ทุกท่านรอยยิ้มสวยมากๆเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้เต็มเวที เวทีของเราเวทีกลางแห่งนี้ ภายใต้คอนเซปต์ออนซอนผ้าไหม บอกได้เลยนะครับว่าทุกๆท่านสวยงามทุกคนยิ่งรอยยิ้ม ยิ้มเมื่อไหร่นะครับ ละลายเมื่อนั้นนะฮะ เขาบอกว่าขอนแก่นเป็นเมืองน่าอยู่ ผู้คนหน้าตาดี ดูอย่างพี่ด้านบนเป็นต้นนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยครับ
ใครเห็นด้วยบ้างคะว่าขอนแก่นเมืองคนหน้าตาดีค่ะ
ขอนแก่นเมืองน่าอยู่จริงไหมครับ Smart City นะครับ เมืองไม้ City ครับ และยังได้รับรางวัลผ้าไหมมัดหมี่โลกนะครับ เป็นที่น่ายินดีนะครับ ขอนแก่น เมืองแห่งความอลังการยิ่งใหญ่ครับ
พี่อู๋รู้สึกเหมือนน้องปอนไหมคะว่าตอนนี้เวทีดูเล็กลงไปเลย
เวทีเราดูเล็กไปถนัดตาเลยครับ เอาใจช่วยทุกทุกท่านบนเวทีนะครับ ขอบคุณคลับโมเดลขอนแก่นนะครับ
วันนี้นะคะทั้งหน่วยงานจากภาครัฐ ภาคเอกชนนะคะ รวมไปถึงสถาบันการศึกษานะคะ มาร่วมเดินแบบแฟชั่นโชว์ออนซอนผ้าไหมไทยขอนแก่นในวันนี้ด้วยกันนะคะถือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยนะคะ
และเรา แน่นอนนะครับ เรายังเหลือสำหรับการแสดงของวงสินไซ ขอนแก่นแดนหมอลำนะครับ และจะเข้าสู่การประกาศรางวัลขวัญใจประชาชน อีกไม่กี่อึดใจนะครับ ซึ่งเราสามารถมอบรางวัลนี้ให้กับผู้ที่เราเชียร์อยู่ครับ อำเภอที่เราอยู่ครับ บนเขตพื้นที่แห่งนี้นะครับ ดอกไม้คนละดอกจากมือและน้ำใจของท่านนะครับ วันนี้เวทีของเราเต็มไปด้วยความงามอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ซึ่ง เกิดจากความพร้อมใจกันของทุกๆท่านครับ ที่ทำให้งานในวันนี้เกิดขึ้นได้ครับ ภายใต้ การโชว์อัตลักษณ์แห่งความสวยงามผ่านผ้าไหมพื้นถิ่นของเราครับในลวดลายทั้งในหลากหลายลาย โดยเฉพาะผ้าไหมมัดหมี่ครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะ Miss เค เค ยู Angel สองพันสิบเก้า นะคะอำเภอชุมแพนะคะได้ส่งน้องมานะคะนั่นก็คือน้องจิรัญชยาโมล่านั่นเองนะคะ ได้มาร่วมเดินแบบกับเราในวันนี้ด้วยนะคะ
นางฟ้าประจำมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ Miss Angel เค เค ยู ครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับขอนแก่นโมบายนะฮะ ไปบิ๊กซีขอนแก่นไม่เจอร้านนี้ไม่ได้นะครับ นำโดยพี่เหมียวของผมนะฮะ และแน่นอนอย่าลืมนะครับทุกๆท่านนะครับเป็นผู้ที่ มีพระคุณนะครับ และที่สำคัญนะครับวันนี้หลากหลายร้านค้าห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทรวมไปถึง ส่วนงานราชการนะครับให้เกียรติร่วมนะครับสำหรับการเดินแบบของเรานะครับ สวยงามทุกๆท่าน ทรงเกียรติทุกๆท่านครับ
และวันนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่ดิฉันได้เห็นท่านพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นนะคะแต่งตัวหล่อมาก ท่านชาญยุทธวันดีนะคะหล่อจริงๆค่ะวันนี้
ขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่ทำให้งานในวันนี้เกิดขึ้นได้ครับอย่างยิ่งใหญ่อลังการครับบนเวทีของเรา ทั้ง สี่สิบเจ็ด คู่นะครับ
และที่สำคัญค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะที่มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์กับเราในวันนี้ด้วยนะคะคุณแม่แดงนะคะได้มาร่วมแฟชั่นโชว์กับเราในวันนี้เป็นเกียรติกับเวทีของออนซอนผ้าไทย ออนซอนไทยขอนแก่นค่ะ
วันนี้ทั้งส่วนงานราชการครับส่วนงานภาคเอกชนบริษัทต่างๆห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ ทั้งในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นรวมไปถึงอำเภอต่างๆในจังหวัดขอนแก่นได้ร่วม สร้างสรรค์และ create ผลงานอันทรงเกียรตินี้สู่สายตาทุกท่านนะครับ ซึ่งผ่านความวิจิตรงดงามผ่านผ้าไหมผ้าไทยของเราครับ และยังโชว์ในเรื่องของรอยยิ้มอันเป็นหน้าเป็นตาเมืองขอนแก่นครับ เขาบอกว่าชาวขอนแก่นยิ้มง่ายนะครับ เห็นแล้ววันนี้ว่าสวยงามทุกคนครับ และเอาใจทุกๆท่านกับรางวัลขวัญใจประชาชนในวันนี้ครับ นี่คือการเดิน finale ของเรานะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับรอบที่สามเดินคู่ทั้ง สี่สิบเจ็ด คู่นะครับ ขอบคุณสำหรับการเดินเดี่ยวนะครับในทุกๆท่านนะครับ ทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ท่านในวันนี้ครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ผลงานอันยิ่งใหญ่ บันทึกหน้าประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกัน และสิ้นสุดการรอคอยตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมาทำให้เราเกิดงานประจำปีอันยิ่งใหญ่ในวันนี้ขึ้นครับ และขอขอบพระคุณสำหรับรอบ วี ไอ พี ทั้ง ยี่สิบ ท่านครับ และรอบกิตติมศักดิ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ที่ท่านให้เกียรติร่วมเดินนะครับสำหรับการเดินเปิดอย่างยิ่งใหญ่ ในช่วงต้นที่ผ่านมาของงานการเดินแบบผ้าไหมนั่นเองครับ และขอขอบพระคุณสำหรับน้องๆทุกๆท่านนะครับ จากสถาบันสอนเดินแบบ และปรับบุคลิกภาพคลับโมเดลครับ
และการเดิน finale ของเราในวันนี้ ปิดท้ายด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นค่ะ ท่านกนิกากองฉลาดค่ะ
สำหรับท่าน วี ไอ พี นะครับ ในรอบ วี ไอ พี รวมไปถึงกิตติมศักดิ์จะอยู่ด้านหน้านะครับ สวยงามทุกท่านจริงๆนะครับ ในช่วงเวลานี้สามารถบันทึกภาพแห่งประวัติศาสตร์ ภาพแห่งความสวยงาม ในรอบ finale ของเราได้ วันนี้นะครับ เวทีของเราจากยิ่งใหญ่อลังการตอนนี้ รู้สึกจะคับแคบลงทุกทีครับ จากการโชว์ความงดงามและความวิจิตรการตาผ่านอัตลักษณ์พื้นถิ่นความเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือความเป็นอีสานของเราครับ
สมกับที่ขอนแก่นนะคะ เป็นเมืองหัตถกรรมโลกแห่งผ้ามัดหมี่นั่นเองค่ะ และเราจะเหลือเวลาอีกเพียงแค่ สิบ วินาทีสำหรับการมอบดอกไม้นะคะ ท่านใดที่จะมอบดอกไม้นะคะ เราเหลือเวลาอีกเพียงแค่ สิบ วินาทีเท่านั้นนะคะ และปอนกับพี่อูนะคะ จะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ
และวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณสำหรับคุณกนิกากองฉลาดด้วยครับ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งให้เกียรติปิดท้าย finale ของเราอย่างงดงามอลังการและวิจิตรการตามากครับ และในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ นายแบบและนางแบบในรอบ วี ไอ พี และรอบกิตติมศักดิ์นะครับ ให้เกียรตินะครับในการหันหลังและกลับขึ้นบนเวที ซึ่งรวมกันกับในทุกๆท่านทั้ง สี่สิบเจ็ด คู่นะครับ
ทั้งเดินแบบเดี่ยวเดินแบบคู่ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคการศึกษาค่ะ เราจะร่วมเก็บภาพเป็นที่ระลึกไปพร้อมๆกันค่ะ
วันนี้ทุกท่านสวยงามจริงๆนะครับ โดยเฉพาะคุณน้าของผมนะครับ ท่านอ่อนอนงแสวงการนะครับ สวยงามมากๆ มาพร้อมกับเพื่อนรักของผมด้วยนะครับ คุณก้าวนะครับ วันนี้ทุกท่านสวยงาม
ตากล้องพร้อมนะคะ สวยงามกันจริงๆค่ะ แล้วก็ช่างภาพตากล้องนะคะ เราจะเก็บภาพรวมกันแล้วนะคะ วันนี้นายแบบนางแบบ ทุกท่านสวยงามจริงๆ
และแน่นอนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับสื่อมวลชนทุกแขนงเลยนะฮะ ทุกทุกท่านนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับเราสามารถบันทึกความสวยงามความวิจิตรการตา ผ่านการเดินแบบ ออนซอนผ้าไหมในวันนี้บันทึกหน้าประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกันในวันที่เจ็ดธันวาคมครับกับงานประจำปีของจังหวัดขอนแก่นงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกทุกท่านนายแบบนางแบบของเราบนเวทีครับ และเอาใจช่วยนะครับสำหรับรางวัลขวัญใจประชาชน ซึ่งเราจะประกาศรางวัลดังกล่าวอีกสักครู่หนึ่งครับอีกไม่อึดใจนะครับในช่วงเวลานี้นะครับเก็บภาพความประทับใจไว้นะฮะ
ซึ่งพอทุกท่านเดินเข้าไปที่หลังเวทีนะคะ ให้ดอกไม้กับเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วเราจะรวบรวมคะแนนนะคะ เพื่อที่จะนับคะแนนขวัญใจประชาชนค่ะ และขอให้ทุกท่านนะคะที่เดินแบบนะคะ อยู่ก่อนนะคะ เพื่อร่วมรุ้นรางวัลนะคะ ซึ่งรางวัลจะคืออะไร เราจะเฉลยบนเวทีตอนที่ท่านขึ้นมารับนั่นเองค่ะ
และแน่นอนนะครับสำหรับสำหรับการให้รางวัลขวัญใจประชาชนผมจะเริ่มนับถอยหลังนะครับจาก ห้า สี่ สามมีเพิ่มเติมไหมครับ
สอง มีไหมคะ มีใครจะมอบดอกไม้อีกไหมคะ
ดอกไม้ไหมฮะสอง
สองนิดๆแล้วค่ะ สองนิดๆแล้วตอนนี้มีใครจะวิ่งมาไหมคะ
หนึ่ง หมดเวลาครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยครับ และให้เกียรตินะครับสำหรับนายแบบนางแบบทุกๆท่านในทุกๆรอบครับให้เกียรติพักผ่อนด้านหลังเวทีครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนายแบบนางแบบของเราในทุกๆรอบอีกครั้งครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยครับ
ซึ่งต่อไปนะคะ เราจะมีชุดการแสดงนะคะ เป็นการแสดงของวงสินไซนะคะ ที่จะทำการแสดงในชุดการแสดงที่ชื่อว่าขอนแก่นแดนหมอลำนั่นเองนะคะ ที่จะโชว์ให้กับทุกๆท่านได้ชมกันนะคะ